สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะก็อยู่กับชนะเจน่าเจเจค่ะแล้ววันนี้ค่ะก็อยู่กับช่วง Package Time วันนี้ค่ะจีก็อยู่ในเชือกสไตล์โคเชล่านะคะ ก็ อืมแล้วก็ใส่หมวกนะคะก็ถามว่าใส่หมวกทำไม เพราะหัวฟูก็เลยต้องใส่หมวกโอเค ก็โอเคเรามาดูพัสดุกันนะคะก็อันนี้นะคะได้พัสดุมาจากน้องเวิร์นนะคะน้องเวิร์นโซอีกแล้วนะคะอันนี้นะคะก็ เวิร์น underscore squishy นะคะก็น่าจะเป็นชื่อ Face เอ้ยชื่อ YouTube ปะถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ส่งมาแบบรทบนะคะนี่ส่งมาให้เรานะคะ ค่าส่งสิบแปดบาทนะคะนี่นะคะเป็นสติกเกอร์รทบ นี่ค่ะก็เขียนว่า to Gina นะคะก็มีอะไรมุกก็เขียนว่าเวิร์นๆนะคะโอเคค่ะก็เขาแปะสกอตเทปมานะคะเราจะใช้ในการ ตัดละกันเพราะว่าเราถนัดการตัดมากกว่า ซึ่งจีจะตัดนะคะเพราะมันมีรูเพราะแล้วนั่นแหละ จีจะพยายามตัด ถามจริงว่ามองเห็นไหมไม่เห็นหรอก อุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วถามจริงว่ามองเห็นไหมเห็นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ คือทำไมมันนิ่มกว่าของพี่อีก โอ้มันก็ไม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะดูสิ คือน่ารักมากอะ นี่เป็นแท็กนะคะ มาดูของต่อไปกันนะคะตื่นเต้นแล้วคันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ <gasps> เฮ้ย เวิร์นจ๋า นี่พี่ยังไม่มีเลยอ่ะ ให้ดูสิเป็นอะไรอ่ะแซมมี่เดอะวากาชิพาซิเซียนะคะ เฮ้ยน่ารักแกดูดิ นี่นะคะเป็นแท็กของมันนะคือแบบ ทำไมเหมือนใจดีขนาดนี้ อันนี้เป็นของแท้อ่ะ เฮ้ย slow อะแอบ slow ขอบคุณมากๆนะคะพี่ชอบมากนะคะ ต่อมานะคะ เป็น <gasps> ในปลาทายากิฮัลโหลคิตตี้ โอ้เชโล เป็นแท็กนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าของแท้เปล่าแต่น่าจะคล้ายๆมั้งไม่แน่ใจนะ ขอบคุณนะคะน่ารักมาก จะสุดท้ายนะคะ What What เฮ้ย เฮ้ย มันแพงมากเหวิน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 ดูดิ เฮ้ยเปิดแบบมันแพงมากนะ ไม่เหมือนไม่ได้เขียนโน้ตมาให้พี่ไม่เป็นไรนะคะ มันหมดแล้ว ดู เขาเรียกว่าอะไรนะ โตเกียวเบเกอรี่ mini toast เรียกเป็นรสบลูเบอร์รี่ด้วย โอ้โห มันเหมือนจริงมากอะ <gasps> เนื้อมันแข็งกว่าที่คิดไปด้วย คิดว่ามันจะนิ่ม slow อะ Oh my god ขออนุญาตแกะนะคะ ยังไม่ไม่ได้ฝันไปใช่ปะเฮ้ยกลิ่นหอมมาก ดูดิ คือเหวินใจดีไปแล้วเหวิน ครั้งที่แล้วน้องก็ส่งอีคิรุมาให้พี่อะคือ <laughs> คือแบบ อันนี้มันเป็นของอะไรไอบลูมปะเฮ้ย คือน่ารักมาก ทำไมเหวินให้พี่ขนาดนี้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ดีใจมาก อันนี้ดูสิเป็นรูปน้องเขาอาจจะรู้ว่าเราชอบปอมปอมเขาเลยส่งช็อกโกแลตปอมปอมอุ้ยเลิศแล้วก็มีปลาไฮยากิอีกเฮ้ยทำไมจะเลิศขนาดนี้ไม่มีแซมมี่เขาเรียกว่าอะไรอะไรบันอ๋อแซมมี่เดอะวากาซิเซียเป็น rabbit stream bun yellow นี่นะคะน่าจะเป็นลายเส้นมันนะ นี่นะคะเป็นของทั้งหมดที่ได้มานะคะ ซึ่งอันนี้กลิ่นหอมมากมันกลิ่นเหมือนบลูเบอรี่มากนะคะ ซึ่งขอบคุณน้องเหวินมากๆนะคะที่ส่งมาให้ขอบคุณมากๆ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 นะคะ ซึ่ง ขอบคุณมากๆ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 นะคะ ก็สำหรับจีขอตัวไปก่อนนะคะ ก็ถ้าจีไม่ได้มองเลนส์ก็ยังไงต้องขอโทษนะคะเพราะจีต้องมองตัวเองนะสำหรับวันนี้จีไปก่อนละกัน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปกด subscribe ให้จีด้วยนะทางไหนก็ไม่รู้นะคะ กับบ๊าย
What if, what if we run away? What if, what if we left today?